ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเริ่มชะลอตัวอย่างชัดเจนนะครับ ก็เลยคาดกันว่าเฟดจะลดความร้อนแรงในการขึ้นดอกเบี้ยทำให้ราคาทองพุ่งขึ้นมาได้ครับ
ราคาทองคำแท่ง Gold Spot เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าโอ้โหพุ่งแบบแรงมากเลยนะครับ หลังจากที่ฝ่าแนวต้านบริเวณ 1675 ขึ้นมาก็เขียวโอ้โหแบบยาวๆเลยนะครับ ก็ขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญพอดีบริเวณ 1,700 นะครับ แต่ที่สำคัญคือมันได้สร้างรูปแบบแนวโน้มขาขึ้นชุดใหม่นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มันหลุดลงมาแล้วก็เนี่ยพักฐานเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะครับเราก็ตีเส้นแนวโน้มขาขึ้นได้แล้วผมก็อย่างที่บอกไปผมชอบตีกรอบด้านบนด้วยนะ ซึ่งมันก็ใกล้ถึงพอดีแล้วเผอิญตรง 1,700 เนี่ยมันเป็นเรียกว่าแนวต้านทางจิตวิทยานะครับ มันศูนย์เยอะๆมันก็เลขสวยนะแล้วมันก็แบบจำง่ายด้วย คนก็อาจจะไปตั้งขายแถวนั้นเยอะๆและ ที่สำคัญมันเคยเป็นแนวรับเก่านะครับ เมื่อเนี่ยเดือนที่แล้วก็มาทดสอบ 1 2 2 ครั้ง ครั้งที่ 3 ไม่รอดร่วงลงมา ซึ่งทางเทคนิคเนี่ยแนวรับที่รับไม่อยู่นะครับ มันจะทำหน้าที่เป็นแนวต้านเมื่อราคามีการเด้งกลับมาอีกครั้ง ดังนั้น ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะเช้านี้ก็มีแท่งขายทำกำไรลงมาให้เห็นแดงๆแจ๋ๆแท่งหนึ่งแล้วแท่งนี้ยังไม่จบแท่งแต่ผมคิดว่าแดงแหละ ดังนั้นใครยังไม่มีของอาจจะมาหรือขายไปแล้วอาจจะมารอซื้อตรงแถวแถวแนวรับ ใจร้อนหน่อยก็ 90 แต่ถ้าใจเย็นและปลอดภัยผมว่ามอง 80 เลยดีกว่า อันนี้ชัวร์ๆนะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับ ทองคำแท่งในประเทศ 965 เช้านี้บ้านเราก็บวกขึ้นมาประมาณสักโอ้โหเกือบ 400 บาทได้นะครับ ก็ราคา spot มันพุ่งมาขนาดนี้ในขณะที่ค่าเงินมันเริ่มนิ่งๆไปแล้วนะครับ หลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยก็ชะลอตัวไปนะครับ หลังจากที่พุ่งแรงมาหลายวันแต่เมื่อวานนี้ไอ้ตัวที่ลดลงมาแรงคือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ซึ่งตัวนี้จะอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนออกมาว่ามันเริ่มแย่นะครับ ทั้งฝั่งภาคการผลิตแล้วก็รับเหมาก่อสร้าง ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มลดความร้อนแรงในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ ก็เลยทำให้พันธบัตรหักหัวลงมาอย่างนี้ ซึ่งมันเป็นคู่แข่งกับทองคำนะครับ เมื่อตัวนี้แย่อีกตัวหนึ่งก็ต้องพุ่งใช่ไหมครับ เนี่ยแยกเปลี่ยนเป็นกราฟ day เหมือนกันจะเห็นว่าโอ้โหแดงเขียวเรียกว่าแบบสลับกันเลยนะครับสำหรับทองคำแท่งในประเทศวันนี้ก็คิดว่าถ้าเช้านี้ spot ย่อบ้านเราก็คงย่อตามกันนะครับ ใครยังไม่มีของอาจจะไปรอรับแถว 100 หรือ 30,000ถ้วน ผมว่าอันเนี้ยปลอดภัยกว่า ใครมีของอาจจะทยอยขายอย่างผมก็ได้นะเนี่ยขึ้นมาผมก็ทยอยขายขายขายออกไปแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ที่มันร่วงมาผมก็ทยอยซื้อซื้อซื้อเนี่ยมันก็ซื้อถูกขายแพงอย่างนี้แหละครับ แค่เราต้อง manage เงินให้มันพอดีกับช่วงราคาที่เรามองไว้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ